ที่ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดเชียงใหม่ นายชัชวาล ฉายบุตร รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานการประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนโครงการบูรณาการเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบาง รายครัวเรือนจังหวัดร่วมประชุมรับทราบแนวทางการดำเนินงานหลังรัฐบาลจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ โครงการบูรณาการระหว่าง 12 กระทรวง 1 หน่วยงาน มุ่งให้การช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง และลดความเหลื่อมล้ำของประชาชนในประเทศ เพื่อเป็นกลไกเชิงนโยบายในการดำเนินการแก้ไขปัญหาความยากจน ลดความเหลื่อมล้ำ และการพัฒนาคนทุกช่วงวัย อันจะทำให้เกิดการแก้ไขปัญหาและการพัฒนาที่เกี่ยวข้องอย่างบูรณาการ เป็นธรรม และยั่งยืนได้ในทุกพื้นที่ทั่วประเทศ ประกอบกับการจัดทำโครงการบูรณาการเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบาง รายครัวเรือนของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ พร้อมบูรณาการความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางในทุกมิติ อาทิ ครอบครัวยากจนที่มีเด็กเล็ก ครอบครัวแม่เลี้ยงเดี่ยว ผู้สูงอายุ คนพิการ รวมถึงผู้ป่วยติดเตียง ให้สามารถเข้าถึงสวัสดิการ และพัฒนาคุณภาพชีวิต ให้สามารถพึ่งตนเองได้